ทางบ้านถามมานะคะว่าทำไมเวลาเป็นโรคไตแล้วจะต้องตัวบวมนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับหมอนุ้ยในช่องสาระไตค่ะ ช่องที่จะมาให้ความรู้ดีๆ เพื่อที่จะดูแลน้องไตของเราให้แข็งแรงตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอยกคำถามที่มาจากทางบ้านถามมานะคะว่าทำไมเวลาเป็นโรคไตแล้วจะต้องตัวบวมนะคะ หรือว่าขาบวม จริงๆก็ไม่เสมอไปนะคะว่าทุกคนที่เป็นโรคไตแล้วจะต้องมีอาการบวม แต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นว่า คนที่เป็นโรคไตแล้วบวมเกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วในฐานะของผู้ป่วยเองเนี่ยเราจะดูแลตัวเองได้อย่างไรนะคะ หมอขอแยกออกเป็นประเด็นก่อนนะคะว่า 1 ถ้ามีอาการบวมอันดับแรกเลยก็ต้องหาสาเหตุก่อนนะคะว่าบวมจากอะไร ซึ่งสาเหตุถ้าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทางด้านโภชนาการหรือว่าเรื่องของอาหารนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีโซเดียมมากเกินไปนะคะ อันดับ2ก็เกิดเกี่ยวเนื่องจากการที่มีภาวะ ทุพโภชนาการร่วมกับมีเรื่องของโปรตีนอัลบูมินในเลือดที่ต่ำก็อาจจะทำให้เกิดภาวะบวมได้ หรือตัวโปรตีนอัลบูมินที่ต่ำเองเนี่ยอาจจะเกิดจากสาเหตุของโรคไตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไตอักเสบนะคะ หรือว่าเกิดจากภาวะโปรตีนรั่วที่ไตซึ่งส่วนใหญ่จะเจอในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปรักษาโรคหลัก หรือถ้าเป็นเบาหวานก็ต้องคุมระดับน้ำตาลให้ดี แล้วก็คุณหมอไตก็จะคอยปรับยาจะมียาที่ช่วยควบคุมการรั่วของโปรตีนในปัสสาวะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของภาวะโปรตีนอัลบูมินต่ำในเลือดนะคะ สำหรับการดูแลของผู้ป่วยเองนะคะ ที่เป็นโรคไตหมอขอแยกออกเป็น 2 ประเด็นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะแยกออกเป็น 2 คลิปนะคะ ก็คือประเด็นเรื่องของ ผู้ป่วยที่ยังไม่ล้างไตกับผู้ป่วยที่ล้างไตแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในแง่ของคนไข้ที่ยังไม่ล้างไตนะคะ เมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วว่าสาเหตุหลักๆของทางด้านโภชนาการนะคะ ก็จะมีเรื่องของภาวะโปรตีนอัลบูมินในเลือดต่ำซึ่งเกิดจากเป็นสาเหตุหนึ่งที่มาจากภาวะทุพโภชนาการก็คือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ทีนี้ในคนไข้ที่เป็นภาวะไตวายเรื้อรังที่ยังไม่ได้ล้างไตนะคะ ก็จำเป็นต้องกินพลังงานให้เพียงพอนะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารที่เพียงพอ แต่ต้องจำกัดโปรตีน ดังนั้นเนี่ยเวลามีคนบอกว่าเป็นภาวะโปรตีนอัลบูมินต่ำหรือว่าโปรตีนรั่วไม่ได้เท่ากับว่าจะต้องกินโปรตีนให้เยอะขึ้นนะคะ แต่ก็ให้จำกัดโปรตีนในปริมาณที่นักกำหนดอาหารแนะนำ แต่ว่าโปรตีนที่เลือกกินนะคะ ก็ควรจะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดี ซึ่งหลักๆก็แนะนำเป็นโปรตีนจากไข่ขาวนะคะ หรือว่ากลุ่มโปรตีนจากเนื้อปลา หรือว่าเน้นเป็นโปรตีนจากพืชในคนที่ยังไม่จำกัดเรื่องของฟอสฟอรัสมากนักนะคะ ส่วน พลังงานนะคะพอเราจำกัดโปรตีนเนี่ยพลังงานก็จะได้มาจากกลุ่มแป้งแล้วก็กลุ่มของไขมันดีนะคะ กลุ่มแป้งเนื่องจากต้องจำกัดโปรตีนหมอก็แนะนำว่าอย่าลืมเลือกใช้เป็นแป้งปลอดโปรตีนก็คือเรื่องของวุ้นเส้นเข้ามาร่วมในการรับประทานอาหาร เพื่อให้เรามีที่ให้กินโปรตีนคุณภาพดีจากไข่ขาวแล้วก็เนื้อสัตว์ได้มากขึ้นนะคะสำหรับอีกอันนึงที่เป็นสาเหตุก็คือเรื่องของโซเดียมเกิน ดังนั้นอันนี้ก็ต้องไปจำกัดเรื่องของปริมาณโซเดียมในอาหารนะคะ ในอาหารโซเดียมมาจากไหนบ้างนะคะ หลักๆเลยคือให้เลี่ยงอาหารแปรรูป เพราะอาหารเหล่านี้ก็จะมีโซเดียมสูง อันดับ2ก็จะเป็นพวกของเบเกอรี่ขนมต่างๆ อันนี้ก็จะมีเรื่องของโซเดียมผสมมานะคะ อันดับ3ก็คือกลุ่มของเครื่องปรุงนะคะ ผู้ป่วยโรคไตก็อาจจะต้องไปลองดูว่าจะลดปริมาณการใช้เครื่องปรุง ไม่กินน้ำซอส ไม่ซดน้ำนะคะ แล้วก็อาจจะหาเครื่องปรุงลดโซเดียมแบบที่ไม่มีโพแทสเซียมมาใช้ร่วม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แนะนำให้คำนวณปริมาณโซเดียมต่อวันนะคะ โดยเฉลี่ยก็อย่าให้เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ หมอคิดว่าถ้าเราสามารถดูแลปริมาณของโซเดียมได้ก็จะช่วยลดเรื่องของปัญหาเรื่องบวม สุดท้ายเลยในคนที่ยังไม่ล้างไตแน่นอน ถ้าเป็นกลุ่มที่เริ่มมีปัสสาวะออกน้อย อันนี้ก็ต้องจำกัดน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำปริมาณมากเกินไปตามที่หมอไตสั่ง เพราะถ้าดื่มน้ำเยอะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไตขับปัสสาวะไม่ได้ก็เลยมีภาวะบวมน้ำนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าผู้ป่วยโรคไตที่ยังไม่ได้ล้างไตนะคะ แล้วมีภาวะบวม น่าจะมีพื้นฐานง่ายๆที่จะสามารถไปดูแลตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือการรับประทานอาหารให้ดีขึ้นร่วมกับการรักษาโรคหลักจากคุณหมอโรคไตนะคะ สวัสดีค่ะ